สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพบกับช่องสมจิตรบอนสีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมค่ะ ก็จะมีบอนป้าย บอนด่าง บอนกัดสีและลูกไม้นะคะ และวันนี้เป็นโปรพิเศษค่ะ ห้าสิบบาททุกกระถางเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูมาชมกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง สนใจต้นไหนกระถางไหน ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สาม หนึ่ง หก สาม หก เก้า ห้า ค่ะ แอดไลน์ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สาม หนึ่ง หก สาม หก เก้า ห้า เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ชายชนค่ะ วันนี้เป็นโปร ห้าสิบบาททุกกระถางนะคะ นี่ชายชนค่ะ ชายชนก็ห้าสิบบาทค่ะ มีหลายกระถางนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีชมพูทวีป ชมพูทวีปค่ะ นี่ค่ะ ชมพูทวีป กระถางละห้าสิบบาทนะคะ ชมพูทวีป แล้วก็มี อันนี้รัตนสินเลยค่ะ เข้าป้ายมาแล้วนะคะ ไซส์ใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ ห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะ ให้โปรพิเศษเลยนะคะ วันนี้ห้าสิบบาทค่ะ อันนี้ก็กระถางนี้ก็ ชายชนกับรัตนสินค่ะ ห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะ นี่ก็ไก่ราชาวดีค่ะ ไก่ราชาวดี กัดหน้ามาแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้มีสองต้นในหนึ่งกระถางนะคะ ห้าสิบบาทค่ะ นี่ก็ลูกไม้ ลูกไม้ด่างค่ะ สวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ห้าสิบบาทค่ะ นี่ก็ลูกไม้ค่ะ ลูกไม้ห้าสิบบาทค่ะ นี่ก็ลูกไม้นะคะ น่าจะมีหัวแล้วค่ะ ห้าสิบบาทค่ะ นี่ก็ลูกไม้นะคะ ห้าสิบบาทค่ะ กระถางนี้ก็ลูกไม้ค่ะ นี่ค่ะ ลูกไม้ ไซส์ใหญ่ค่ะ ห้าสิบบาทค่ะ นี่ก็ลูกไม้ค่ะ ด่างเปลือกมาเลยนะคะ ห้าสิบบาทค่ะ อันนี้ลูกไม้แดง สีแดงสวยค่ะ ห้าสิบบาทค่ะ นี่ก็ลูกไม้อีกหนึ่งกระถางค่ะ นี่ค่ะ ห้าสิบบาทค่ะ รัตนสินนี่ก็ห้าสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ กระถางละห้าสิบบาทค่ะ อันนี้ราหูอมจันทร์ค่ะ ราหูอมจันทร์นี่กระถางละห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ เขากำลังกัดหน้ามาแล้วค่ะ ราหูอมจันทร์เวลาเขากัดหน้าเต็มสวยนะคะ อันนี้มณีล้อมเพชรค่ะ มณีล้อมเพชรก็ห้าสิบบาทค่ะ นารีบุรพาค่ะ นารีบุรพา ห้าสิบบาทค่ะ นี่ค่ะ นารีบุรพา อันนี้ศิลาหุ้มทองนะคะ ศิลาหุ้มทอง สวยๆเลยค่ะ ห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ ทุกกระถางห้าสิบค่ะ นี่ค่ะ ศิลาหุ้มทอง มีหลายกระถางนะคะ นี่หลวงราชเสน่หาค่ะ หลวงราชเสน่หานี่ก็ห้าสิบบาทนะคะ มีหลายกระถางเช่นกันค่ะ หลวงราชเสน่หา นี่จอมทัพค่ะ จอมทัพ จอมทัพก็ห้าสิบบาทค่ะ นี่ม่วงมงคลค่ะ ม่วงมงคลก็ห้าสิบบาทนะคะ เทพอักษรา เทพอักษราก็ห้าสิบบาทค่ะ สาวนครชัยศรี สาวนครชัยศรีนี่ก็ห้าสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ มาทางนี้ก็จะเป็นนางฟ้าค่ะ นางฟ้า ห้าสิบบาทเช่นกันค่ะ มีเจ้าจักรพรรดิ เจ้าจักรพรรดินี่ก็ห้าสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ เจ้าจักรพรรดิ นี่ก็จะเป็นพรหมพิมานค่ะ พรหมพิมาน พรหมพิมานนี่ก็ห้าสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ มีหลายกระถางนะคะ พรหมพิมาน อันนี้นางฟ้าค่ะ นางฟ้าก็ห้าสิบบาทค่ะ มาทางนี้ก็จะเป็นบอน กวนอิมค่ะ กวนอิมนี้ก็ห้าสิบบาทนะคะ ไซส์ใหญ่ค่ะ บอนอันนี้เลี้ยงนอกตู้ค่ะ กวนอิม มีกวนอิม นี่ค่ะ มีหลายกระถางนะคะ กวนอิม แล้วก็มี หนุมานอมพระพาค่ะ ห้าสิบบาทค่ะ หงสุวรรณค่ะ หงสุวรรณก็ห้าสิบบาทนะคะ นี่ก็ลูกไม้ค่ะ ลูกไม้ด่าง ลูกไม้ด่างเปิดนะคะ กระถางละห้าสิบบาทค่ะ มีกวนอู งากวนอูค่ะ ห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะ มาทางนี้ก็จะเป็น เทพสายรุ้ง เทพสายรุ้งก็ห้าสิบบาทนะคะ นี่ตะละแม่กุสุมาค่ะ ตะละแม่กุสุมาก็ห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็น นางรากสดแผงแดงค่ะ ห้าสิบบาทค่ะ นางรากสดแผงแดง นี่ก็จะเป็น หนุมานแผงค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ สนใจ ต้นไหนกระถางไหน ชื่ออะไร ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สาม หนึ่ง หก สาม หก เก้า ห้า นะคะ ค่าจัดส่งแบบโอน เหมาเหมาห้าสิบบาทค่ะ แบบปลายทาง เหมาเหมาเจ็ดสิบบาทค่ะ และช่องสมจิตร บอนสี ขอกราบขอบพระคุณลูกค้า ทุกๆท่านนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องสมจิตร บอนสีด้วยนะคะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ